อ่ะเห็นสิละเออ หาหน่อไม้สามถุงมาเด้อหาหน่อไม้สามถุง หาหน่อไม้สามถุง หน่อไม้จ้าหน่อไม้จ้า หน่อไม้ต้มจ้า หน่อไม้ต้มมาจ้า ถุงละยี่สิบจ้าต้มสดๆร้อนๆใหม่ๆเลยจ้า อ้าว มันนี่มันคนไปใส่หมดคือบ่มีไผยางมาแถวนี้มาหาซื้อของได้แม่นหยัง ตรงนี้เดี๋ยวไปทางนี้ก็มิดอิ่งติ่งอยู่บ่มีคนเลยมันผู้ใดล่ะสิมาซื้อฮะนี่มันเป็นฝนสิตกเบิ่งนะฟ้าก็มืดมาแล้วคนก็เลยบ่ยาง โอ้ยสิขายให้ผู้ใดล่ะจังเสียเฮ็ดจังใดล่ะนี่สิขายหมดล่ะเนี่ยโอ้ น้ำไม้ต้มจ้าน้ำไม้ต้มมาจ้า เอา หันไปทางใดก็บ่มีไผ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นเด้ มันกำลังมา เฮ็ดจังใดน้อ จังสิมาซื้อหน่อไม้เฮา มันสิใส่แผนใดน้อเนี่ย เฮ้ยเอาจั่งซี้ดีกว่า เฮ็ดให้มันมาล่อบายของเฮาดีกว่าเอาจั่งซี้ดีกว่าจังสิซื้อ ไม่ไงนี่นะ
ไปซื้อหน่อไม้เจ้าไหม
ซื้อหน่อไม้ก็ซื้อตัวเนาะ
ไปซื้อหน่อไม้เจ้า
จะมาใบจะมาใบยังข่อยยังยัง
โอ้ย ขอโทษแล้วไปซื้อหน่อไม้เจ้า
ซื้อหน่อไม้ก็ซื้อตัวเนาะถุงละเศร้า
ถุงละเศร้าดิ
เออเออบ่แม่นบ่ได้ถุงละเศร้าบ่ได้
เอา
สองถุงสามถุงนี่
เออ
เอาไปค่อยๆให้ให้เจ้าห้าร้อย
เออ
สามถุงนี่
ห้าร้อย
เออ ที่ได้ว่าขายถุงละเศร้าอยู่
เออ
เจ้าว่าใบนี้ข่อยนะ ข่อยจะเล่นให้เจ้าเหมารถนี่นี่สามถุงนี่ห้าร้อย
โอ้ยข่อยบ่มีเงินห้าร้อยเด้อข่อยมีเงินอยู่
เอาบ่มีจังได
เจ้าเดี๋ยวข่อยไว้มาซื้อหน่อไม้เจ้า
ข่อยแล้วแม่ บ่ได้บ่ได้บ่คันข่อยปรับไม้เจ้าหลายกว่านี้เด้อ
นี่เรื่องเลยล่ะบัดนี้
พาจะไปเที่ยวผู้ใหญ่บ้านพุ่นน่ะ
มีเงินยี่สิบบาทข่อยมาซื้อหน่อไม้เหรอเนี่ย
โอ้ย ปรับไม้ก็บ่ไปบ่มีเงินให้ข่อยเฮ็ดจังไดล่ะบาทนี่จังไดเจ้าไม่จะมาบายให้ข่อยแม่โอ้ย
บ่มี
บ่ใหญ่ห่านี่บ่ไหวเลย เอาจังซี่เจ้าบ่มีเงินน่ะเจ้าบ่ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านแล้วข่อยน่ะ
เออ
ข่อยสิพาเจ้าไปจ่าย
จ่ายไหน
จะมียี่สิบบาทบ่
เออมียี่สิบบาทข่อยมาซื้อหน่อไม้กินกับป่นน่ะเนี่ย
มาเอาจ่ายกับข่อยอยู่พี่
จ่ายจังได
มาเอาจ่ายกับข่อยอยู่พี่มาเลยมา
ไป
มา
โอ้ข่อยก็งามจังหวัดละเฮ็ดจังได๋
เอาจ่ายกับข่อยอยู่พี่
ข่อยบ่มีเงินข่อยมียี่สิบบาทนึง
มา
ไหนสิจ่ายจังไดล่ะครับ
จ้าข่อยอยู่พี่เศร้าขายบ้านมือนี้เนาะไม่
อ๋อ ข้างล่าง เขาจะได้มาใหม่วะนี่
เออไปจ่ายกับข่อยก่อน มา
ไปครับ
มา มาเลย
จังเด็ด
มาลองข่อยสิพาไปจ่ายมาจ่ายกับข่อยนี่
โอ้
เจ้าไม่อยากขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านนะ
เขาย่อมหมดละ
มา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  ต้องมาบ่มีอีกเด้อบัดนี้
โอ้เขาย่อมหมดละ
นี่อยู่แล้วบัดนี้
ย่อมจะหมดละ
มาเจ้าบ่อยากขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เขาย่อมจะหมดละ
บ่ต้องขัดขืนข่อยดอก นี่ล่ะมาเฮ็ดดอกเออ อุตส่าห์ก่อน อุตส่าห์ก่อนเออมันคันคาย คันคายมีตาหยา อ๋อ มีตาหยาเห็นบ่นี่มีตาปลาตะไคร่มันคันคายเท่านั้นตัว มา มาเออมา เออเห็นสิละเออ หาน้ำมันสามถุงเด้อหาน้ำมันสามถุง หาน้ำมันสามถุง
โอ้ โอ้ยเอาละเอาละโอ้ไปแล้วโอ้
หาน้ำมันสามถุง
โอ้ยพอละ
เออ
โอ้ โอ้ย
นี่นะสามถุง หาคนนี้จะยังฝากไป เดี๋ยวจะยังฝากไปหาคนนี้
ใช่เรื่องหาหน่อไม้ไปก่อน
เอาเอาเอาจะฝากไปจะฝากไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยู่
เดี๋ยว เอานี่น้องใหม่เอาไปกินน้ำเนี่ยเอาข่อยมาขายแล้วมันนี่ข่อยเจ้าไปน้ำเออจะใกล้ข้าวน้องใหม่แล้วไปเจ้าไปกินที่ความไปเอามารุ่นมาซื้อใหม่เด้อมาซื้อก็ได้ไปน้ำซื้อก็ได้เออเดี๋ยวข่อยจะมาขายให้โอ้ นี่ค่ะ เรามาขายอยู่ที่นอกน้องใหม่ก็ได้